สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Uncle GAG ลุงจาเล่นเกม วันนี้ลุงกลับมากับ Helldiver แน่นอนการกลับมาของลุงนั้น มันจะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจากมี Warbond ใหม่เข้ามา และ Warbond นี้ได้ยินข่าวว่าเอามาใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับ ไม่ใช่ Warbond จอมปลอมเหมือนคราวที่แล้วเพื่อเชิดชู Super Earth ก่อนไปรับชมครับผม ใครที่อยากจะหาเพื่อนเล่นเข้ากองร้อยสมัครสมาชิกลุงต่อ Discord แล้วเข้ามาได้เลยครับ ลุงยินดีต้อนรับ ทีมงานกองร้อยลุงนั้น ออกยิงแมลงและปลาหมึกและหุ่นยนต์ในทุกค่ำคืน แต่ถ้าใครไม่ได้เข้ากองร้อยลุงไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากัน อย่างน้อยก็กดติดตามช่องลุงเป็นกำลังใจให้ลุงทำ Warbond ต่อไป แล้วก็รีวิวปืนต่อไปนะครับผม ว่าแล้วเราไปดูกันเลยครับว่า Warbond ลำดับที่ 14 นี้มันมีอะไรบ้างครับ Warbond ลำดับที่ 14 มีชื่อว่า Force of Law นะครับ แปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆ ก็คืออำนาจแห่งกฎหมาย ฟังดูดีเลยใช่ไหมเพราะดูจากธีมมันเนี่ยมันเป็นเหมือนตำรวจนะครับตำรวจอวกาศไม่ใช่จีบันนะตำรวจอวกาศเหมือนโรโบคอปเนี่ยแหละใช้อำนาจแห่งกฎหมายในการทวงคืนประชาธิปไตยนะฮะก็ดูเป็นธีมตำรวจดีเข้าท่าเข้าไปดูได้พร้อมกันเลย แต่ว่าเมื่อกี้ลุงปลดล็อกไปแล้วนะปลดล็อก Warbond ไปแล้วมันมี bug นิดหน่อยด้วยลุงจะบอกให้นะครับ เข้าไปดูก่อน ในหน้าแรกของ Warbond นี้ครับสิ่งแรกที่ต้องเข้าไปดูคือปืนเนี่ยลุงปลดล็อกซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้ซื้อสดด้วยแต่เผอิญว่ามันมีปัญหาเรื่อง stratagem เล็กน้อยก็เลยต้องมาบรรยายให้ฟังใหม่ ปืนอันแรกใน Warbond นี้ครับเป็น AR 32 Pacifier เป็น Assault Rifle นะประเภท Assault Rifle นะครับโดยที่มันมี damage อยู่ที่ 50 นะครับแล้วก็กระสุนในรังเพลิงเนี่ยมีอยู่ 40 recoil 14 นะครับ recoil ถือว่าเบาเพราะมันเป็นปืนกลรัวเนาะยิงรัวๆเนี่ย fire rate 700นะครับยิงรัวเลย จุดเด่นของมันสำหรับปืนนี้ดูแล้วเป็นเจาะเกราะกลางนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นปืนที่สามารถยิงแล้ว stun ได้ด้วย ทีนี้ความที่ว่า stun ของมันเนี่ยเราต้องไปดูว่ามัน stun ศัตรูได้ประมาณไหน ได้เฉพาะขนาดกลางหรือไปถึงระดับ elite อย่างพวกอัลฟาหรือว่าได้เฉพาะขนาดเล็ก หรือว่าสามารถ stun Charger ได้แต่คิดว่าไม่ไอ้พวกตัวหนาๆ stun ไม่ค่อยได้หรอกปืน primary นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูด้วยว่ามันสามารถโมอะไรได้เราอย่าลืมนะว่ามันโมได้นะครับมันโมได้นะ เพราะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะว่าการซื้อปืนบางทีเราก็ต้องดูเรื่องของการโมเหมือนกันแต่เชื่อลุงเหอะยังไงทุกคนก็ซื้อหมดแหละนะครับอ่ะหน้าแรกปืนตัวนี้เป็น Assault Rifle Pacifier น่าสนใจ อันที่สองที่ต้องไปดูครับก็จะเป็นเรื่องของชุดเกราะ ชุดเกราะรอบนี้มีชื่อว่า BP 20 Collection of Officer เจ้าตัวนี้เป็นชุดเกราะขนาดกลาง ชุดเกราะกลางนะครับอันนี้เพราะ armor rating มา101ใช่ไหมตอนนี้ลุงจำได้แล้วนะ ลืมทุก Warbond นะครับตอนนี้จำได้แล้ว ชุดมันก็จะเป็นธีมเหมือนตำรวจอ่ะเหมือนหน่วยสวาทอะไรเงี้ยนะครับ หน่วยสวาทฟังแล้วดูคิดมัน ขนลุกไงไม่รู้หน่วยสวาท เอาเป็นว่ามาดูเป็นตำรวจเลยนะครับอันนี้ตำรวจอวกาศ โดยที่ Armor Passive มัน จะเป็น Armor Passive ใหม่ มีชื่อว่า Ballistic Padding มันจะให้ผลอย่างนี้ครับ คือเจ้าตัวเนี้ยมันจะลด damage ที่เกิดขึ้น ตรงช่วงหน้าอกเรานะ ตัวหน้าอกเราเนี่ย มันจะทำให้ damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยลดลงต้านทานแล้วกัน 25% ในการจะเกิด damage ระหว่างช่วงหน้าอก และส่วนที่ 2 ที่มันเป็น passive ก็คือ มันจะทนต่อแรงระเบิดได้ 25% เอาไว้เข้าปะทะเลยนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเข้าปะทะเลย แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า ตัวหน้าอกเราเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายใด ๆ นะครับ มันจะทำให้ไม่เกิดอาการเลือดออก หลาย ๆ ครั้งที่เราออกไปสู้กับชาวชุมชนนะครับ หรือว่าเราออกไปสู้กับแมลงเนี่ย ชิ้นส่วนเราบางทีขาก็ขาดบ้างหักบ้างแขนหัก หน้าอกเป็นแผลบ้างนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยถ้าหน้าอกเราไม่เป็นแผลนะครับ เราก็จะไม่ติดสถานะ bleeding หรือเลือดไหลนั่นเอง ถือว่าเป็นชุดเอาไปเป็นแนวหน้านะครับ เป็นชุด ฝ่าวงล้อมชุดตีได้เลย น่าสนใจครับ ทีนี้อันต่อไปเรามาดูหมวกกันบ้าง หมวก ก็จะเป็นเซตเดียวกัน BP 20 Collection Officer หมวกมันให้ความรู้สึกเหมือนโรโบคอปใครเคยดูโรโบคอปไหม ตำรวจโรโบคอปเนี่ยด้านนี้เหมือนมากเลยนะเห็นไหม เป็นชุดหมวกตำรวจอวกาศเลยนะครับเนี่ย ก็ถือว่าสวยดี ถือว่าสวยนะอันนี้ใช้ได้เลย แต่ดูด้านหน้าดูง่อยไปหน่อย ดูด้านข้างจะสวยนะครับ แต่ดูด้านหน้ามันจะแปลกๆหัวจะปูดๆหน่อย ถามว่าซื้อไหม มันก็ต้องซื้ออยู่แล้วของแบบนี้ อ่ะ อันดับ3เราไปดูผ้าคลุมบ้าง ผ้าคลุมมิรันดาเลกาซี่ ก็เป็นลายโลโก้ของ Helldiver ครับ แล้วก็เป็นลายปีกแบบนี้นะครับ เป็นลายปีกสีขาวแบบนี้สองข้างอย่างนี้นะ ดูดีทีเดียวครับ แต่ว่าเพลินมันเป็นผ้าคลุมยาวนะลุงก็เลยไม่ใช่ทางของลุง แต่ว่าถือว่าสวยครับ สีมันสวยด้วย สีสวยเลยนะ ตัวนี้ใช้ได้ครับ แบนเนอร์ครับ แบนเนอร์เป็น Miranda's Legacy เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นลายเดียวกับผ้าคลุมเมื่อกี้แหละนะครับเนี่ย เหมือนกันเลย แล้วก็ มีตัว emote เป็นท่าโฮนะครับก็คือให้หยุด เวลาเราวิ่งมาข้างหน้าปุ๊บเฮ้ยหยุดอย่างเงี้ยนะครับ เป็นท่าโฮ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เอาไว้ขำๆอยู่แล้ว emote มันไว้ขำอยู่แล้วแหละบางอันก็ใช้การได้นะบางอันก็ขำอย่างไอ้ชักปืนเร็วเนี่ยก็ใช้ได้จริงนะ อันนี้เป็นท่าหยุดนะครับ แล้วก็อันนี้อันใหญ่ๆมองเห็นชัดครับ เป็น การ wrap Hellpod ของเราเนี่ยเป็นสีกรมท่าครับ สะท้อนเป็นเงาเงา เห็นไหมเป็น metallic เป็นสีกรมท่า metallic สวยเลยนะ จริงๆลุงชอบนะ สีที่มันเป็นกรมท่านะครับ แล้วก็ตัดกับสีทองสีเหลืองเนี่ยมันจะทำให้ดูโดดเด่นสวยสง่าสมฐานะและราศี พร้อมกับโลโก้ Helldiver ในรูปแบบที่แปลกตาขึ้นครับ สวยดีฮะ อันนี้น่าซื้อเลย และสุดท้ายในหน้าแรกก็เป็น super credit ครับเหมือนเดิม เราไปหน้าที่ 2 กันนะครับ หน้าที่ 2 เนี่ยจะใช้ medal ประมาณ 125 ในการปลดล็อก ก็คือใช้ในหน้าแรกให้ได้ยอด 125 แล้วก็มาหน้า 2 หน้า 2 อันดับแรกที่ไม่ดูไม่ได้คืออันนี้ อันนี้แหละที่ลุงบอกว่ามัน bug นะครับทำให้ลุงเนี่ยคือต้องมาอธิบายใหม่หมดเลยนะครับ เพื่อความลื่นไหล จริงๆ เจ้าตัวนี้เป็น stratagem นะครับ ลุงซื้อไปเรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นปืน grenade นะ ลักษณะมันจะเป็นเหมือน grenade launcher แต่ว่ามันเป็น grenade launcher ไฟฟ้า รอบนี้เป็นไฟฟ้าเป็น stun นะครับ มารอบนี้เวลาเล่นก็ระวังเพื่อนด้วย ยิงส่งเดชไปเพื่อนก็โดนช็อตตายด้วยเหมือนกัน เรียกว่าชุดเนี้ย ถือ blitzer ไปอีกอันหนึ่งนะครับ เรียก stratagem ที่มันเป็น blitzer มาอีกอันหนึ่งพอเลยช็อตนะครับ เละเทะไปหมด ใช้งานด้วยความระมัดระวังฮะเพราะคู่มือไม่เคยมีให้อยู่แล้ว Super Earth เจ้าตัวนี้เป็น stratagem ที่เรียกลงมาแล้วก็เป็นปืนยิงเหมือน grenade launcher แต่ว่าให้ผลเป็นไฟฟ้า นะเอาไปใช้ด้วยความระมัดระวังครับ ยังไงเดี๋ยวลุงจะมาทำรีวิวปืนให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าในนี้มันไม่โชว์มัน bug นะครับ ต้องบอกงี้มัน bug ถ้าใครเห็นลักษณะอย่างนี้ขึ้นคือ bug นะไม่ต้องตกใจเดี๋ยว dev เขาก็แก้ ทีนี้มาดูส่วนที่ 2 ชุดเกราะบ้าง ชุดเกราะนี้เป็น BP32 Jack Boot เจ้าตัวนี้เป็นชุดเบานะครับ เพราะว่าดูจาก Armor Rating อยู่ที่ 50 นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นชุดเบา เป็นชุดเบาที่ดูหนาครับ แล้วก็ตัวไหล่เนี่ยมีลักษณะเหมือนเอาฝาหม้อมาใช้นะครับ เออทำไมมันดูเหมือนฝาหม้อจังวะ ไอ้ฝั่งนี้ยังดูเหมือนชุดเกราะนะไอ้ฝั่งนู้นเหมือนฝาหม้อเลยครับเนี่ย โอเค เป็นชุดเบาครับ ซึ่งปกติลุงเองก็เป็นคนชอบใช้ชุดเบาอยู่แล้วต้องการความคล่องตัวเป็นหลักนะครับ จะอยู่ในธีมเดียวกับชุดเมื่อกี้แหละ เป็นชุดเหมือนตำรวจ แต่ว่าเป็นชุดที่มัน เล็กหน่อยนะเบาหน่อย ก็ passive เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ การความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหน้าอก 25%นะครับ การแรงระเบิด 25%แล้วก็ ไม่เกิดสถานะเลือดไหลหากหน้าอกไม่ได้รับการโจมตีไม่เสียหายนะครับ ตามนี้นี่คือชุดเกราะ Jack Boot นะครับ ส่วนตัวหมวก หมวกอันนี้ดูเป็นผู้เป็นคนหน่อย อันนี้ดูสวยดูเป็นหุ่นยนต์เลยนะครับ เป็นหมวกที่ดูดีอีกอันหนึ่ง เหมือนดูด้านหลังเหมือนหมวกอเมริกันฟุตบอลเล็กน้อย แต่พอดูด้านหน้าแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นตำรวจอวกาศเลยนะครับ อันนี้ เหมือน เหมือนอะไรนะหนังเรื่องอะไรนะJudge Dredd ใช่ไหม Judge Dredd ที่เขาไปเปรียบเทียบกันนะ แก๊ง Helldiver เขาก็ไปเปรียบเทียบกันเหมือน Judge Dredd เลยครับลุง ก็สวยดีครับอันนี้ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว ทีนี้เราดูชุดเกราะดูหมวกไปแล้วเรามาดูผ้าคลุมบ้าง ผ้าคลุมมีชื่อว่า Mother Eagle's Wing นะครับ ก็จะเป็นรูป นกอินทรีอยู่ด้านหลังเพิ่งเคยเห็นเป็นนกอินทรีนะปกติจะเป็นรูปหัวกะโหลก Helldiver ใช่ไหม รอบนี้เป็นนกอินทรีครับซึ่ง เป็นลายที่ดูขึงขังเข้มข้น สมฐานะวีรบุรุษเช่นเรานะฮะที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ผ้าคลุมสั้น เป็นผ้าคลุมยาวอีกแล้ว อยากได้ผ้าคลุมสั้นเยอะๆแต่ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ได้อ่ะ มาดู banner ก็จะเป็นเหมือนกันครับเป็น Mother Eagle Wing ครับเป็นลาย นกอินทรีนะครับเป็นลายนกอินทรีตามนี้เลยก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ คือสีน้ำเงินตัดทองมันสวยอยู่แล้วแหละโดยปกติ ต่อไปไปดูตัว emote บ้าง นี่ emote รอบนี้กวนประสาทนะครับ emote ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Siren นะครับแปลว่าจุจุนะจุจุ ถ้าเอาภาษาที่เข้าใจคือเวลาเราฆ่าแมลงฆ่าปลวกฆ่าชุมชนชาวเซียงกงเราก็ จุปากให้มันนิดนึงว่าเงียบไว้เงียบไว้อย่าพูดเยอะเป็นไง อย่าพูดเยอะ ใช้ได้เลยครับ อันนี้ดูกวนประสาทดีลุงชอบนะครับเอามาใช้ได้ แล้วก็ ในหน้านี้นอกเหนือจากนี้นะครับเมื่อกี้พูดไปหมดแล้วก็จะมีตัวเรื่องของ booster ครับ booster stun pod ตัวนี้ stun pod booster มันจะให้ผลในเรื่องของ เวลาที่ Hellpod มันลงมาครับ มันจะเหมือนกับ Hellpod ไฟเลยเจ้าตัวนี้นะ จะเหมือน Hellpod ไฟเลย แต่ว่ามันจะเป็นการ stun เวลาลงมาใส่ฝูงศัตรูหรือเพื่อนเนี่ยมันก็จะทำการ stun ในจุดที่มันลงนะครับ ก็มีวง stun ของมันแหละเท่าที่ลุงรู้นะฮะคือมันจะมีวง stun ของมันซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหม ไอตอนที่มันเป็น Hellpod ไฟมันมีประโยชน์ปะล่ะ มันก็คล้ายๆกันแหละ ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกเอาจริงๆ ไปใช้ booster อย่างอื่นเถอะนะหลังๆ booster มานี่ง่อยมากครับไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไร booster พวกนี้หรอก ลุงก็ไม่รู้มันเอามาทำไมเหมือนกันแต่ก็ถือว่าอยู่ในธีม stun แล้วกันรอบนี้เป็นธีมที่เกี่ยวกับการ ล็อกศัตรู stun ซะเยอะนะครับก็ ยังไงก็ซื้อหากันไว้ติดตัวไว้แล้วกันนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการ wrap ยาน ก็จะเป็น True Blue Shuttle Pattern ก็จะเป็นสีกรมท่าเมทัลลิก เหมือนกับตำรวจนะครับลายเดียวกับชุดแล้วก็ตัว Hellpod นะ ก็ wrap ออกมาสีสันสวยลุงชอบความเป็นเหมือนกับ metallic ของมันนะครับมันสะท้อนเงาๆสวยๆเห็นไหม อันนี้ก็ซื้อใช้ได้ครับ ไปไปมาๆเริ่มเหมือนยานที่ประกอบร่างหุ่นแล้วนะเนี่ยเหมือนเอายานมารวมร่างเป็นหุ่นได้ละ มันก็เท่เนาะ เอาเป็นว่าใครชอบก็ซื้อหากันไปครับ หน้า2ก็จะมีประมาณนี้ทีนี้เราไปดูหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายเนี่ย ก็จะมีที่เราเห็นชัดๆก็จะเป็นรถเนาะ wrap รถใช่ไหม ตัวนี้ เป็นโทนเดียวกันครับ True Blue Hellpod ก็เป็นสีสวยๆโอ้โหรอบนี้รถสวยเลยนะ เห็นไหม อันนี้น่าซื้อนะครับถ้าถามลุงยาเนี่ยลุงยังไม่ค่อยสนใจนะครับแต่ถ้ารถเนี่ย สีสวยครับรถนี่น่าซื้อมา wrap มาก wrap รถสวยๆแล้วออกไปขับกันมัน นะครับสวยเลยอันนี้สนใจครับ แล้วก็มาดูเรื่องของตัว Stratagem Stratagem ตัวนี้จะเป็น guard dog ตัวใหม่ครับ guard dog ตัวนี้มีชื่อว่า K9 มีระยะเวลาในการเรียกเนี่ยอยู่ที่ 9.75 วินะครับใช้ได้ไม่จำกัด cooldown ค่อนข้างนานครับ 456 วิเลย เจ้าตัวนี้ครับมันจะแน่นอนถ้าใครเอาตัว guard dog ไปใช้ต้องไม่ลืมครับว่าอย่าเอาปืนที่มันเป็นประเภทเอากระสุนขึ้นหลังไปเพราะมันคือ backpack ไอ้นี่เราก็ต้องเป็นกระเป๋าใส่หลังไปเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี้มันเจาะเกาะกลางแต่ว่าจริงๆแล้วเห็นทางกองร้อยลุงบอกว่า มันลงมาผิด รูปเนี่ยมันผิดอันเนี้ยมันยิงมาเป็นปืนกลใช่ไหมซึ่งในความเป็นจริงอ่ะเจ้า guard dog ตัวเนี้ย มันเป็นสายฟ้านะครับมันเป็นปืนไฟฟ้าเหมือน Blitzer ให้เข้าใจอย่างนี้นะ มันเป็น Blitzer นะครับมันไม่ได้ยิงเป็นปืนกลอย่างนี้ ถ้าข้อมูลผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์มาบอกลุงนิดนึงแต่ว่าจากที่คนที่ลงไปเล่นมาแล้วเนี่ยกองร้อยลุงเขาบอกว่ามันไม่ใช่ลุงมาลงรูปมาผิด จริงๆมันคือปืนไฟฟ้าครับ เหมือนตัว Blitzer เดี๋ยวรอ dev เขามาแก้อีกทีหนึ่งเนาะ ก็เป็นว่าเป็นไฟฟ้าเนี่ยสัญลักษณ์มันก็ไฟฟ้าเห็นไหมแต่ในวิดีโอมันดันเป็นปืนกลนะฮะ ซึ่งมันผิดนะครับ ต่อไปที่ต้องไปดูครับนี่ Urchin ครับ G109 Urchin เป็น ระเบิดเหมือนกับประทัดวันตรุษเหมือนลักษณะเป็น ระเบิดเทอร์ไมต์เนี่ยแหละนะครับเป็นระเบิดที่เป็นมีก้านยาวๆอย่างเงี้ย เจ้าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับ เม่นทะเลอ่ะเม่นทะเลนะครับ Urchin คือเม่นทะเล ทีนี้เวลาเราเคลี้ยงลงไปเนี่ย มันจะให้ผลเรื่องของการ stun ครับ มีอัตราการเจาะเกราะอยู่ที่6นะครับแล้วก็รัศมีอยู่ที่4ซึ่ง ถ้าปาใส่ฝูงชนเพื่อ stun ลุงว่า work แต่ไม่รู้ว่า stun นานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวต้องไปลองอีกทีหนึ่งว่าเวลา stun เนี่ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจเอาไปใช้อะไรแปลกๆได้เยอะอยู่เหมือนกัน ต่อไปครับที่น่าสนใจอันหนึงก็จะเป็นท่านี้ Group Up ครับเป็นการเรียกกลุ่มนะครับเฮ้ยมาทางนี้ regroup เรียกมารวมตัว group up มานี่อย่างนี้นะฮะ group up เดี๋ยวต้องลองไปใช้กับพวกเซียฟครับว่าเวลาเราเรียก group up มันจะมายืนเรียงกลุ่มกันหรือเปล่าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ เป็นการ wrap หุ่นครับ True Blue X Exosuit Pattern ก็ต้องบอกว่าในธีมสีของ Warbond เนี่ยลุงชอบนะ สีมันสวยมากครับ metallic ทุกอันสวยทุกอันเลย อันนี้น่าสนใจยังไงซื้อหมดแน่นอนเลยเดี๋ยวเอาไปใช้นะครับ มีดิ้นทองคำตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมดิ้นทองคำเขาทำละเอียดนะดิ้นซะเนี่ยขยับได้ด้วยนะครับ ใช้ได้ รอบนี้ต้องยอมรับว่าสีสวยจริงๆนะครับ แล้วก็มีตัวเจ้าตัว badge ตัว emblem นะครับ เป็น extra judicial นะ extra judicial ก็อันนี้ลองไปดูฮะ เป็น name ใหม่ เป็นชื่อใหม่ title ใหม่ของเรานะครับ เอาไปใช้กันได้ สุดท้ายก็แน่นอนครับ super credit เดี๋ยวเราไปลองดูกันนิดนึงดีกว่า ลุงจะซื้อส่วนที่ซื้อได้ stratagem ตอนนี้มันไม่มีอะไรให้ลองเดี๋ยวเราไปรอดูตอนรีวิวปืนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลุงจะปลดล็อกให้ไปถึงหน้า 3 ขาด 180 นะครับ ตอนนี้ลุงเหลือแค่ 40 medal เดี๋ยวต้องไปเก็บเพิ่ม 40 medal ซื้อชุดไม่ได้นะครับหมวกก็ซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นในหน้านี้ที่ซื้อได้มีแค่ท่าอย่างเดียวเลย ท่ากับผ้าคลุมเดี๋ยวลุงซื้อผ้าคลุมก่อนแล้ว เรียบร้อย ลองไปดูหน้าแรกซื้ออะไรได้นะครับ ก็ซื้อนี้ไปก่อนใช้มันคุ้มใช้มันคุ้มนะครับ ก็ซื้อไปก่อน เดี๋ยวคิดว่าในคลิปนี้น่าจะดูPacifier ได้ตัวหนึ่ง เพราะมันปืนเป็นปืนเนาะ Stratagem ยังดูไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ลงไปเล่น โอเค ก็ซื้อนี้ไปด้วย เรียบร้อย แล้วที่เหลือเดี๋ยวไปฟาร์มเอาครับ อ่ะ นอกเหนือจากใน Warbond แล้วเนี่ย เราไปดูของนอก Warbond กันบ้าง ไปดู Superstore ครับรอบนี้ Superstore อันเนี้ย โอ้ Judge Dredd มันอยู่อันนี้นะครับ Judge Dredd มันอยู่อันนี้ นี่ หน้าเหมือน Judge Dredd เลย BP 77 Grand Jeweler ครับ ใครมี super credit เหลือนะครับ หรือเป็นป๋าเติม super credit หมวกนี้เอาไปใช้ได้ครับ มันคือ Judge Dredd นี่เอง เท่เลย ส่วนชุดครับ Grand Jeweler ก็ให้ผล skill เดียวกันก็คือให้ passive เดียวกันแต่เป็นชุดหนา ชุดหนาจะอยู่นอกซูเปอร์อยู่ใน Superstore แทนแล้ว ก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับ รวมกับชุด Judge Dredd ไอ้หน้ากาก Judge Dredd เข้าไป ส่วนผ้าคลุมครับ ก็เป็น Badge of Order เป็นลายHelldiver นะครับ เป็นโลโก้ Helldiver สวยงามเลยทีเดียว อันนี้สวยนะผ้าคลุมตัวนี้สวยใช้ได้เป็นผ้าคลุมยาวเหมือนกันครับ ตัว banner เช่นเดียวกัน Badge of Order ตามนี้เลย แค่นี้เลยครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เดี๋ยวนี้Warbond ลุงรีวิวไวๆครับ มันไม่ค่อยมีอะไร เรารู้กันหมดแล้วว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่าเราอยากรู้มันโมอะไรได้บ้าง ที่สำคัญที่ลุงยอมเสียตังค์คืนนี้ครับ มันมีชื่อว่า Warland ปืนสั้นอันนี้นะครับ Warland มี damage อยู่ที่ 80 มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงเอ้ยไม่ใช่รังเพลิงสิ magazine นะครับ 13 นัด recoil ที่ 31 fire rate 450 ดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่เห็นลำกล้องนั้นไหม เห็นไม่ใช่ลำกล้องเห็น sight เล็งมันไหม เห็นศูนย์เล็งมันไหมเนี่ย เห็นไหมศูนย์เล็งมันนะฮะ Warland ตัวเนี้ย แน่นอนปืนสั้นมันถือมือเดียวอยู่แล้ว เจาะเกาะกลางได้นะครับ และเห็นที่มันเขียนตรงนี้ไหมครับ Guided Guided คือมันนำวิถีนะครับ มันเหมือน WASP มันเหมือน spear มันสามารถล็อกเป้าแล้วยิงได้ มันเป็นปืนสั้นอันเดียวที่ล็อกเป้าแล้วยิงได้ครับ แล้วมันเปลี่ยนโหมดได้2โหมด อันนี้นี่ได้ข้อมูลมาจากกองร้อยลุงคือ มันสามารถเปลี่ยนเป็นโหมด burst นะครับ กดยิงทีละ3นัดได้ หรือว่ายิงเดี่ยวก็ได้ และไอการล็อกเป้าของมันเนี่ย สามารถที่จะเลือกไม่ล็อกเป้าแล้วยิงตรงๆเลยก็ได้เหมือนกัน เพราะนั้นเป็นปืนที่ลุงบอกเลยว่าควรมีไว้เพื่อทดสอบแล้วไปใช้ในครอบครอง สิ่งหนึ่งที่ มันทำได้คือมันสามารถล็อกเป้า ถ้าอย่างแมลงเนี่ย ตั้งแต่อัลฟาลงมา อัลฟาลงมาหมายถึงว่า อัลฟาเนี่ยล็อกไม่ได้ แต่ว่าตั้งแต่อัลฟาลงมาคือ warrior แล้วมอนตัวเล็กเนี่ย ได้หมด พวกปลวกตัวเล็กนี่ล็อกได้หมดนะครับ Overseer ล็อกได้ จริงๆเรียกว่าเอาเป็นปืนไว้กำจัด Overseer ก็ยังได้ มันบินนักใช่ไหมล็อกเลย ล็อกแล้วยิงเลย ยิงใส่เลยนะครับ ต้องไปดูว่า damage แรงพอไหมนะครับ แต่ว่า 80 ก็ถือว่าดีอยู่สำหรับปืนพก ลองดูได้แล้วเจาะเกาะกลางด้วย น่าสนใจครับ ปืนนี้ไม่ต้องคิดเยอะฮะ ปืนนี้ลุงยอมซื้อครับ เรียบร้อยอ่ะ ทีนี้เรามาดูครับว่าใน Warbond นี้ มันโมอะไรได้บ้าง เมื่อกี้ลุงได้มา2ปืนเนาะ เราไปดูตัว Assault Rifle ก่อน Assault Rifle ตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับ ตัวนี้ Pacifier เรามา customize ดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ส่วนที่มัน customize ได้ก็จะเป็นตัวศูนย์เล็งครับ เป็นพวก sight พวกนี้ศูนย์เล็งต่างๆนะครับ ก็มีตั้งแต่คูณ2คูณ4โฮโลแกรมแล้วแต่นะ holographic ใส่ไปพวกนี้ นี่นะครับ ไปเลือกโมกันเอาแล้วกันนะลุงไม่บอกไหนดีไม่ดีนะ ให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ส่วนที่2ครับจะเป็นเรื่องของตัว บาเรลนะครับ ก็จะมี laser sight นะครับ แล้วก็ under barrel นะ no under barrel ไม่มีกล้องนะครับ ให้ดูตรงนี้นะ เวลาเราซื้อปืนแล้วดูตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเวลาจะโมอะไรเนี่ย กระสุนมันยิง recoil simulation มันเนี่ย มันยิงแล้วได้ตำแหน่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มี vertical จะคล้ายๆปืนอื่นหมดแหละ เนี่ยนะครับ angle ก็ยิงขึ้นสูงแบบนี้ เนี่ยอย่างนี้เกาะกลุ่มตรงกลางเป็น flashlight vertical นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ยิงเกาะกลุ่มกันแบบนี้ครับ อันนี้ laser sight ก็ยิงคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ คล้ายๆกับ Angle Foregrip แต่ว่าก็มาดูตรงนี้เอาแล้วกันว่าต้องการ ตัวค่า stat ของมันประมาณไหน อย่างนี้นะครับ โอเค มีอะไรบ้างนอกจากความนิ่งของปืน มี muzzle ครับ muzzle มีปลายกระบอกที่สามารถปรับได้นะครับ ปลายกระบอกก็เลือกเอาเลย muzzle brake นะครับ แล้วก็มี flash hider อย่างเงี้ย ก็อย่าลืมดูตรงนี้ประกอบไปด้วยตามที่ลุงบอกนะครับ เดี๋ยวเราก็มี compensator compensator ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ เท่ากับว่า Pacifier เนี่ยมันสามารถจะ โมตัวของศูนย์เล็งนะครับ ตัวด้ามจับนะเป็นตัวจับเสริมข้างหน้า แล้วก็มีตัวปากกระบอกปืนนะฮะ ที่สามารถจะ modify ได้ แล้วก็เวลสูงสุดที่ต้องใช้ก็คือ 24 นะครับ เพราะว่า scope ตัวนี้ต้องการที่ 24 เพราะมันเวล 23 เนาะเวล 23 ก็ต้องการ 24 นะครับ ที่เหลือก็ตามนี้ 20 กว่าหมดนะครับ สูงสุดก็คือ 23 ตรงนี้ ก็ต้องเป็น 24 ไป โอเค ทีนี้ไปดูปืนสั้นครับ มันโมไม่ได้แหละ แต่ว่าจะไปวัดความแรงมานิดนึงนะครับ ปืนสั้นเมื่อกี้ที่เราซื้อมามันจะเป็นตัวนี้ ซึ่ง Warland นะครับ มีเจาะเกาะกลางแล้วก็ damage อยู่ที่ 80 เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเทียบดูนะครับ กับเจ้าตัวนี้ Senator แน่นอนครับ มันเจาะเกาะหนายิง 200 นะครับ Capacity น้อยกว่า Recoil เท่ากัน แต่ว่าเจ้าตัว Warland เนี่ย มัน fire rate ดีกว่า เพราะมันยิง burst ได้แล้วก็ล็อกเป้าได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเทียบกับตัวลูกโม่เลยก็คงไม่ถนัดนัก คิดว่าจะต้องไปเทียบกับพวกPeacemaker อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอย่างที่ลุงบอกอ่ะ การใช้งานมันแตกต่างกันอ่ะ เพราะตัวนี้มันล็อกเป้าได้ไง มันก็จะไม่เหมือนกับอย่างอื่นใช่ไหมอย่างอื่นมันล็อกเป้าไม่ได้ แค่นั้นเองเนาะอาจจะดูเบานะครับ แต่ว่า สามารถที่จะล็อกเป้ายิงพวกที่มันเคลื่อนไหวได้ลุงว่าก็โอเค เดี๋ยวลองไปใช้ดูน่าจะมีประโยชน์ น่าจะมีประโยชน์ ต้องซื้อด้วย super credit นะบอกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวดู Urchin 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 นะครับ Urchin เมื่อกี้ลุงยังซื้อไม่ได้นะ Urchin เดี๋ยวติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปรอดูตอนรีวิวอาวุธแล้วกัน โอเคครับ Warbond ก็มีแค่ประมาณนี้ครับสำหรับForce of Law เป็นเรื่องของ อำนาจทางกฎหมาย ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Warbond นี้ก็เช่นเคยครับ มาเม้นมาคุยกันได้นะ ในใต้คลิปของลุงนี้เลย ก่อนจากกันครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่องลุงเติบโตมากับ Helldiver ก็ยังคงเล่น Helldiver ต่อไปนะครับ ยังไงก็มาติดตามชมกันครับ ไลฟ์ของลุง Helldiver ส่วนใหญ่จะเน้นความสำราญเน้นความฮา ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แล้วใครที่อยากจะสมัครติดตามช่องลุง หรือว่าจะกดปักตะไคร้ลุงยินดีเลยครับ ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ก็ได้ กดไลค์อย่างเดียวก็ยังดี อะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งแค่นั้นก็เป็นกำลังใจให้ลุงละ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปของ Helldiver จะเป็นอะไรนั้นติดตามไว้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ Uncle GAG ลุงจ๋าเล่นเกมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย